ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม KONGTAB คงอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเกมสอนเล่นเกมนะครับ แล้วก็พูดเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ชื่อเกม Smooth Slicing นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็สำหรับเกม Smooth Slicing นะครับ ก็จะเป็นเกมที่เกี่ยวกับการฟันดาบนะครับ ซึ่งซึ่งแบบมันโหดมากเลยนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับกราฟิกกับทักษะการฟันของเรานะครับ หรืออะไรพวกอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเกมฟันดาบคล้ายๆโซนนั่นแหละครับ ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วนะครับอ่าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย มันจะเป็นเกมฟันดาบที่แบบค่อนข้างโหดที่สุดใน Roblox เลยนะครับอ่ะแล้วเราจะไปหา dummy มานะครับ <laughs> ตึกพังอ่าและเกมนี้นะครับที่มันน่าสนใจคือเราสามารถฟันของให้ขาดอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยหรือจะฟันตึกให้ขาดลงมาก็ได้นะครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะลองฟันให้มันเห็นชัดๆเลยว่ามันขาดจริงนะครับอ่านี้ก็ได้ อ่าเห็นไหมครับนี่มันขาดเลยนะครับนี่ขาดออกมาเลยนะ เดี๋ยวลองตรงนี้นะครับจะเห็นได้ชัดมากนี่ขาดมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีคนอยู่ข้างในด้วยเนาะก็สำหรับเกมนี้นะครับ มันก็จะเป็นเกมฟันดาบที่อย่างที่ผมบอกไปเป็นเกมฟันดาบที่สมจริงนะครับ แล้วก็โหดมากนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูอ่าวิธีเล่นกันนะครับ ว่ามีอะไรหลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ มันก็จะมีภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นอวตารของเรานะครับอ่ะแล้วก็จะมีหนึ่ง สอง สามอะไรอย่างงี้ครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับอาวุธก่อนนะอาวุธนี้นะครับนั่นก็คือคาตานะเป็นดาบซามูไรญี่ปุ่นนะครับที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดนะครับ Great Sword นะครับมันก็จะเป็นดาบที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นแบบการชกมวยนะครับแบบ boxing อะไรอย่างงี้นะครับอ่าส่วนนี้นะครับมันก็จะเป็นหนังสืออ่าปาแบบเรียกว่าอะไรเป็นอาวุธเป็นอาวุธเหมือนธนูแล้วกันนะครับ มันจะปาเหมือนอะไรไปไม่รู้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายทางนี้กันนะครับ อันนี้ก็คือความตัวใหญ่ของตัวนะ อันนี้ก็มันจะมีทั้งทักษะมันจะบอกแหละครับ ทักษะความเร็วแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับอ่ะอันนี้ก็จะความความเร็วปานกลาง ความแข็งแกร่งปานกลางนะครับ ส่วนนี้จะเน้นไปที่ทาง อันนี้ไม่แน่ใจนะ มันเน้นไปที่ทางอะไรแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับแปลว่าอะไรอาจจะเน้นไปที่แข็งแรงหรือทางเร็วมากกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ครับก็จะความเร็วก็จะลดลงนะครับมาจะออกที่แข็งแรงแล้วตัวใหญ่แทนนะครับ ซึ่งแนะนำให้เอานี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าคาตานะแล้วกันนะครับอ่ากดตัว E นะครับในการชักดาบขึ้นมานะครับ แล้วก็กดตัว F เพื่อกันนะครับอ่าแล้วก็กดคลิกนะเพื่อฟันอะไรอย่างงี้นะครับอ่าแล้วคุณก็สามารถฟันต้นไม้ให้มันล้มแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อ่านี่ก็คือการอธิบายการเล่นคร่าวๆนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ แล้วก็ส่วนปุ่มพวกนี้ก็ไม่ต้องมาสนใจอะไรมันนะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปสอนเทคนิคการเล่นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับดาบคาตานะเนาะ ซึ่งเกมนี้นะครับเทคนิคการเล่นดาบมันก็จะค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับ ดาบคาตานะเนี่ยจะเน้นไปทางความเร็วนะครับ อ่าความเร็วเลยนะ ไม่ได้เน้นถึงความแข็งแกร่งแต่จะเน้นไปที่ความเร็วแล้วก็ combo นะครับเนี่ย มันจะฟันเร็วมากเลยนะครับ อ๋อเนี่ยครับขายมันสามารถขาดได้ด้วยนะ แล้วเขาสามารถฟันตัวเราให้แบบขาดหลายๆท่อนอะไรแบบนี้ได้นะครับสำหรับคาตานะก็จะเน้นไปที่ทางความเร็วนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยถนัดคาตานะเนาะไอ้ดาบที่ผมถนัดที่สุดนี่ก็คือ Great Sword นะครับ ซึ่ง Great Sword เนี่ยครับมันจะแตกต่างกับดาบธรรมดาก็คือดาบนี้มันไม่สามารถ combo ได้แบบรวดเร็วทันใจนะครับ เมื่อเจอกับหน้าศัตรูตรงๆเนาะซึ่งแบบเนี้ยอ่ะอาจจะดูโอ้มัน combo ได้เร็วดีนี่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันได้หลายท่าดีนะครับ แต่ซึ่งแต่ละท่าเนี่ยมันต้องคาดจาก stamina ที่คุณใช้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติคุณฟันผิดจังหวะไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ย stamina มันอาจจะใช้พอได้นะครับ อันเนี้ยมันจะมี stamina อยู่ตรงแถบเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปฟันใครสักคนเนี่ยมันต้องดูจังหวะด้วยนะครับเนี่ยดูจังหวะให้ดาบมันโดนหัวเขาหรือตัวเขาพอดีเนาะ อันเนี้ยประมาณนี้ครับ ไม่รู้คลิปนี้จะติดเหลืองหรือเปล่านะครับเลือดเต็มเลยเนาะเดี๋ยวเราโอ้โหเขาไปกันเต็มไปไกลเลยนะครับอันนี้เป็น bug นะเดี๋ยวเราลองเอากับคนนี้ก็นี่นี่ อันนี้นะครับเหมือนเขาจะตัวใหญ่มันเลยอึดผิดปกตินะครับ นี่นี่เนี่ยฮะมันต้องดูจังหวะด้วยนะถ้าสมมติฟันไปมั่วๆแบบผมเมื่อกี้นี่มันคือ stamina หมดฟันหนีไม่ทันด้วยนะครับนี่ก็จะถูกสับแบบเป็นชิ้นๆอะไรอย่างนี้เลยนะครับน้องหมาถูกสับนะอ่ะแล้วส่วนหมัดเนี่ยอันนี้เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมไม่แนะนำให้เล่นอย่างยิ่งเลยนะอ่ะดูอ่ะต่อยไม่ได้ครับ อ่ะกดตัว E ก่อนนะครับเพื่อชักอาวุธออกมานะนี่อ่ะ เป็นอาวุธอย่างหนึ่งนะครับที่ผมไม่แนะนำไม่ใช้เนาะอ่ะแล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถอ่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งได้ด้วยเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นอาวุธที่เน้นเกี่ยวกับไม่เน้นอะไรเลยนะผมผมไม่แน่ใจมันเน้นเกี่ยวกับอะไรแต่ถ้าผมอ่าคาดดูมันจะเหมือนเป็นปานกลางมากกว่านะครับแบบอาวุธระยะสั้นแบบปานกลางเนาะซึ่งมันไม่ได้มีเกี่ยวกับการฟันอะไรเลยนะครับซึ่งอาวุธนี้ไม่แนะนำให้ใช้เนาะเพราะยังไงมันก็ต้องแพ้ดาบอยู่แล้วนะครับเราใช้หมัดเปล่าสู้กับดาบเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบเนี้ยซึ่งการ combo อะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็ถือว่าเป็นธรรมดาเลยนี่นะครับเทคนิคการเล่นนี้แล้วแต่คนเนาะใครจะเล่นหมัดยังไงก็แล้วแต่คนเนาะอันนี้ อ่าก็สำหรับหมัดโอ้ย ฟันทีเดียวตายเลยสำหรับหมัดเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็สำหรับสมุดนะครับสมุดมันก็ทักษะการเล่นของสมุดเนี่ยจะเป็นอาวุธระยะไกลนะครับบอกได้เลยนะระยะไกลนะเนี่ยมันจะปาอะไรไปสักอย่างหนึ่งผมว่าน่าจะปากระดาษอะกระดาษแข็งๆแบบกระดาษฟันคนอะไรอย่างงี้บ้างนะครับปากระดาษไปนะแต่ไออาวุธเนี่ยค่อนข้างเล่นยากนะครับคือเราต้องคาดคะเนการกะนะก็อาวุธเนี่ยไม่สามารถเล่นในมุมมองบุคคลที่สามได้นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปาไม่โดนนะต้องมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับนี่ปา อ้าวเขาหนีไปเลยครับเนี่ยเราต้องคาดคะเนการปาด้วยนะ โอ้นี่นี่เห็นไหมครับ ไอ้เมื่อกี้ไม่น่าจะใช่ผมทำน่าจะเป็นเขาไอ้นี่มากกว่านะครับเขาเขาฟันกันเองเนี่ยนี่ถ้าสมมติปาโดนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคืออาวุธเนี่ยถ้าปาโดนก็คือตายนะครับก็คือตายเลยอะตายแหลกเลยนะครับแต่ถ้าปาไม่โดนนี่สิอีกเรื่องนะครับเพราะว่ามันปายากมากเลยนะครับแล้ว stamina ลดอย่างเยอะเลยนะครับอันนี้ก็คือตายแล้วนะครับอ่ะและสำหรับอาวุธที่โหดที่สุดในนี้คืออะไรก็คือกดเลขสามแล้วก็กด Great Sword นี่คือโหดที่สุดแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะตอนนี้เนาะ ก็อาให้ตัวมันใหญ่มากแล้วก็กดเลขสามนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่โหดที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องกดเลขสามไปแบบกดเลขสามไปด้วยนะครับกดเลขสามเพื่ออะไรก็คือมันจะอึดขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีแรงพลังทำลายล้างสูงขึ้นเนาะ เนี่ยครับ นี่แขนเขาขาดแล้วนะครับ นี่ฟันตัวนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถสับเขาด้วยนะมันซ้ำศพเลยนะครับ แต่แนะนำก็ซ้ำได้นะครับ เกมนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมันดีนะครับ เวลาซ้ำมันศพมันจะขาดนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะแต่อยากให้ท่านผู้ชมมาเล่นกันนะ เพราะว่าเกมนี้คนเล่นค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเกมมันดีมากเลยนะครับอ่าก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอ่ะบ๊ายบาย จุ๊บๆ